ก็ได้พบกับมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างไกล สวัสดีค่ะ เราไปต่อกันที่ อดีตปัจจุบันอนาคตนะคะสองเดือนที่ผ่านไปมาวางแผนกันค่ะว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้างก่อนที่จะไปที่ ครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนะคะเรามาเริ่มกันที่อดีตที่ผ่านไปชาวมังกรทำอะไรบ้างนะคะ อดีตนั้นก็ ชาริติเป็นคนใจดีใจบุญชอบทำบุญสุนทานนะคะแบ่งให้ด้วยใจรักไร้เงื่อนไขรักไมตรี ให้กำไรชีวิต ของตนสู่ทุกคนนะคะไม่ว่าเงินให้เวลาด้วยให้ความกลมเกลียวสนับสนุน ทุกคนคู่ควรกับการได้รับการเคารพและมีคุณภาพชีวิตที่ดีอ่ะอันนี้คุณภาพชีวิตที่ดีมากเลยนะคะ กับฐานะชีวิตความเป็นอยู่นะฐานะการเงินนี้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีแล้ว เป็นเศรษฐีที่รู้คุณค่าของเงินที่ได้มาจากความเหน็ดเหนื่อยยากนะคะรู้แจ้งสัจธรรมของชีวิตนะคะชอบหมั่นเพียรถือศีลปฏิบัติธรรมก็เกิดการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะการงานยศศักดิ์ตำแหน่งนี้ก็ได้ทำงานออนไลน์ค่ะงานนี้นำประสบการณ์เก่าล้มลุกคลุกคลานมา ชอบ ในเรื่องของการที่ได้ช่วยเหลือผู้คนนะเป็นทหารตำรวจนักปกครองงานทันตแพทย์นะคะ งานสังคมสงเคราะห์ งานที่ได้ทำอยู่เบื้องหลังค่ะได้ทำมาหลายงานล้มลุกคลุกคลานก็นำประสบการณ์ที่ได้มานั้นมา จากสิ่งเก่านะคะมีประสบการณ์เยอะแยะเลยล้มลุกคลุกคลานมาก็นำมาต่อยอดเป็นงานออนไลน์นะคะ สิ่งที่ได้มานี่ก็ได้ใช้คำพูดติดต่อค้าขายก็ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากสติปัญญาทั้งใกล้ไกลนี้แตกฉานในงานนะคะงานนี้ทำมายาวนานมีการงานที่มั่นคงเป็นหัวหน้างานก็มีการเงินมั่นคงแล้วก็งานนี้ก็ได้ฉลองชัยชนะความสำเร็จจากการลงทุนนะ อันนี้ก็ได้ไปพบรักก็รักออนไลน์พบรักเงียบๆก็ไปพบรักกับพ่อไม้แม่ไม้นะ คนดวงไม้มาเจอกันนะคะก็ ยังคงดูแลหน้าที่ของตนเองไปนะ ชาวมังกร คนที่ ได้ มีประสบการณ์นะล้มลุกคลุกคลานมาเข้มแข็งนะคะ เป็นบุคคลที่ อยู่ในมุมโสดสงัดสันโดษนะก็มุ่งไปที่ การดูแลรับผิดชอบการงานเป็นหัวหน้างานนะคะ มีการงานธุรกิจเป็นของตนเอง ก็มีคู่มาเล็งอยู่นะจันเล็งดาวเสาร์ห่างไกลกันจันเล็งอังคารก็ยังจู้จี้จุกจิกกันอยู่นะ ยังติดต่อกันออนไลน์อยู่ค่ะจันเล็งศุกร์ก็คือดาวคู่มิตรนะคะ ก็ยังติดต่อกันต่อไปอยู่ณปัจจุบันกรรมนะคะปัจจุบันกรรมนี้ก็ passion ค่ะหัวใจเต็มไปด้วยความรักความปรารถนากายจิตวิญญาณอุทิศให้กับความฝันสิ่งที่ทำนั้นด้วยความอบอุ่น ชีวิตตื่นเต้นสนุกสนานนะคะมีพลังบวกสู่ผู้คนในชีวิตและเข้าใกล้ความปรารถนาอันนี้ความปรารถนานี่ก็ จิตใจอ่อนโยนมีความเมตตานะก็ได้รับกับนารีอุปถัมภ์มาอุปถัมภ์นะคะก็ได้เพศเพศตรงข้ามมาอุปถัมภ์ก็สบายละ สถานการณ์นี่ก็ได้พักฟื้นจากที่เหน็ดเหนื่อยมานะปัจจุบันนี้ก็ได้ทำการงานเดิมอยู่ งานนี้เชี่ยวชาญชำนาญแล้วได้ทำการงานที่เกี่ยวข้องกับคำพูดค่ะพูดจาเป็นเงินเป็นทองได้รับการสนับสนุนส่งเสริม จากพ่อบ้านแม่บ้านนะ ก็มาให้การเงินรายได้เกิดความมั่นคง งานนี้เริ่มสร้างสรรค์ด้วยคำพูดสติปัญญาแคล่วคล่องว่องไวงานออนไลน์ค่ะก็ได้รับการ สนับสนุนในการเงินดีมากนะด้วยสติปัญญาของตนเองลงทุนแล้วทำให้การงานนี้ตนเองได้บริหารจัดการมีคู่มิตรมากมายนะคะมาสนับสนุนนะ ก็ทำให้ ตนเองมีความเข้มแข็งนะคะรู้คุณค่าของตนเองและญาติมิตรนะคะเหมือนได้ของขวัญรองของขวัญของรางวัลนะคะได้แก้แหวนเงินทองเป็นการตอบแทน กับสิ่งที่ตนเองทำนะคะด้วยความรู้ความสามารถนะทำการค้าด้วยการใช้ คำพูดเป็นเงินเป็นทองนะคะรุ่งเรืองนะก็เป็นคนมีเสน่ห์นะคะชายก็ เท่นะคะหญิงก็มากมาดแมนนะมีพลังที่จะโปรยเสน่ห์ให้กับญาติมิตรได้ สนับสนุนต่อไปนะคะเสน่ห์นี้ชาวมังกรนะก็ได้มาจาก มีบุคลิก ที่ เป็นมิตรกับผู้คนทั่วไปค่ะ ต่อกันที่อนาคตค่ะ connection เกี่ยวข้องมีคุณค่าเชื่อมโยงกับการสร้างสรรค์ ส่งต่อเชื่อมถึงกันเป็นส่วนหนึ่งกับผู้คนพลังตื่นรู้คำพูดแสดงออกส่งผลต่อเพื่อนร่วมโลกใบเดียวกันค่ะการเดินทางการงานเอาใจใส่สิ่งที่มีอยู่ ผลกระทบกว้างไกลที่ส่งออกไปถึงผู้คน ผลส่งกลับมาถึงคุณด้วยพลังล้ำค่า เป็นมนุษย์จอมพลังค่ะ มีความโชคดีเป็นการตอบแทนเป็นคุณค่าที่คุณคู่ควรอ่ะอันนี้สิ่งที่ทำไปจากอดีตสู่ปัจจุบันนะคะ อย่าหวนคำนึงถึงความหลัง อย่าเฝ้าระวังแต่อนาคต แต่จงมีชีวิตสดๆอยู่กับปัจจุบันขณะอ่า อันนี้ปัจจุบันนี้ดีแล้ว นะก็ได้พบเพื่อนที่ดีนะคะ อนาคตนี่ก็สดใส การเงินดีมากเลยค่ะจากการลงทุน work from home ได้ทั้งเงินและกล่องและชื่อเสียงนะคะได้ลาภความมั่นคงกับธุรกิจงานข้ามชาติค่ะงานต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะติดต่อค้าขายนี่ก็ได้ รักออนไลน์นะรักออนไลน์สบายแล้วนะได้พบมิตรนี่ก็รักออนไลน์รักทางไกลนะคะได้พบคู่มีเกณฑ์เป็นพ่อพี่เพื่อนนะคะอ่าก็ มีเกณฑ์ที่จะมาร่วมการงานกันนะคะไม่ขัดแย้งกันนะ ก็ได้พบกับมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างไกลนะคะ นี่มีความหวังแล้วจากที่อกหักรักคุดนี่นะ มีคู่ยากนะเป็นดวงพ่อไม้แม่ไม้คู่ยากก็จะมีคนมาเยียวยารักษาแผลใจแล้ว ได้พบ รักความหวังใหม่นะคะไม่ท้อแท้แล้วนะคะอยู่ที่ความหวังกำลังใจฟื้นขึ้นมาแล้วได้พบคู่ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะก็ได้พบแล้วก็ได้ลาภใหญ่ ผูกพันกันมั่นคงค่ะธุรกิจนี้นะ คู่ครองเพศตรงข้ามนี้ก็ส่องอยู่นะคะ ส่องแล้วก็ยังห่างไกลกันอยู่ส่องแล้วก็ ยัง มา สอดส่องอยู่นะคะ คลิกกันดีแล้วค่ะลงตัวก็รู้จักใจ รู้จักตัวตนของตนเองนะอดทนข่มกั้นสูงนะมนุษย์จอมพลังมาเจอกันนะคะมีพลังเหลือเฟือค่ะร่างกายกำยำแข็งแรงการมาพบปะเจอเจอกันมีโอกาสจะร่วมงานหาการเงินรายได้ร่วมกันนะอันนี้ก็เป็นน้องนะนี่เขาก็เป็นพี่การนำมาซึ่งลาภผลนี่เกิดความมั่นคงนะได้ เป็นกองเชียร์สนับสนุนกันและกันมฤตยูก็จะย้ายไปในอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ ก็จะพบรักแล้วก็ร่วมงานกันได้ทำในสิ่งใหม่ๆมีความรักใคร่ให้แก่กันนะพี่น้องคู่นี้ก็มีธุรกิจมั่นคงจากความเข้มแข็งนะคะ เป็นบุคคลที่มีพลังเหลือเฟือนะคะมุ่งหวังสิ่งใดนี่ก็จะทำให้สำเร็จนะคะเป็นคนเก่งนะคะสามารถอยู่โดดเดี่ยวลำพังก็ได้นะคะแต่ในเมื่อพี่กับน้องมาเจอกันแล้วมาสนับสนุนเป็นมิตรที่ดีแก่กระแก่กันเนี่ยนะโอกาสที่ จะมาพบเจอเจอกันมีความอดทนอดกลั้นสูงนะคะการเดินทางมาพบปะเจอเจอกันนะคะในรอบสามสิบปีต่อมานี่แหละนะคะ ก็มีเกณฑ์จะได้เดินทาง ภายใน ห้าธันวาคมหกสามถึงหนึ่งมีนาคมหกหกนะคะ นะ ราหูก็จะย้ายไปอยู่ในเรือนพันธุอันนี้ก็มีเกณฑ์มีรถ ของตนเองนะชาวมังกรในอนาคตอันใกล้นี้ ก็ได้พบกับ สิ่งที่ได้มานะรักออนไลน์รักทางไกลนะคะ ก็มีเกณฑ์เป็นคนสูงวัยกว่านะคะเป็นรุ่นพ่อพี่เพื่อน ก็จะมีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งจะก็เป็นชาวโสดนะ หนทางจะไกลหรือใกล้นะคะ จะง่ายหรือยากจะลำบากหรือสบายถ้าอยากไปให้ถึงเป้าหมายสิ่งเดียวที่ต้องทำให้ได้ก่อนก็คือเริ่มต้นที่ลงมือทำนะนะอันนี้ ไอเดียสร้างสรรค์นี้ลงมือทำนะคะล้มลุกคลุกคลานมาเยอะนะคะ ผ่านอุปสรรคมา ด้วยความ อดทนเข้มแข็งในดวงจิตนะก็เข้มแข็งแล้วก็ เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะทุกการเปลี่ยนแปลงจะยากในเบื้องต้นนะ ผ่านมาแล้วค่ะต้องอดทนในเบื้องกลางแต่จะสุขสว่างในบั้นปลายเตรียมพร้อมเดินทางนะคะ มีโอกาสได้ทำงานกับ ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ อันนี้ได้เดินทางค่ะ ความสำเร็จที่ได้มา ชัยชนะที่ได้มาด้วยความเข้มแข็งด้วย จิตใจที่ไม่ยอมแพ้